วันนี้ต่อเนื่องกันเลยจากสภาวะอากาศที่ต้องบอกว่าในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้เนี่ยแทบทุกจังหวัดกับน้องยอมมีฝนตกลงมานั่นก็คือมาจากอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศนะครับที่ดันมาจากนู้นและประเทศจีนแพร่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับภาคเหนือภาคอีสานนอกจากเจอฝนเจอน้ำท่วมแล้วเนี่ยตอนนี้เขาก็เจอหนาวแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แรงหนาวมันก็จะกดลงมานะครับแน่นอนครับพอแรงหนาวกดลงมาเนี่ยหย่อมความกดอากาศก็คือเมฆฝนเนี่ยก็จะลงมาสู่ภาคใต้ของประเทศไทยอันนี้ก็เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นดูโดยตามปกติอยู่แล้ว
อืม
แต่ปีนี้ภาคเหนือภาคอีสานอาจจะโดนน้ำมากนิดเหนือนะครับจากอิทธิพลของพายุโนรูนั่นเอง
ค่ะ อืม
บ้านเราภาคใต้ก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับรายการแหลงข่าวชาวใต้ของเราวันนี้เราเตรียมความพร้อมเราพก วิทยุทรานซิสเตอร์มาแล้ว
อันนี้เด็กๆบางคนแหละอาจจะไม่รู้จักแหละพี่เบาเกลียงต้องท่ามพี่เบาเกลียงรู้จักดีนะคะวิทยุทรานซิสเตอร์นะคะต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยบางบ้านยังมีพี่เบาเกลียงนะคะพอถ้าไม่ท่าเราชอบฟังแล้ว
ครับ ครับ ยังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรามีตัวชี้วัดชัดเจนว่ามีคนที่ฟังรายการวิทยุเนี่ยค่อนข้างจะมากกับน้องยอมโดย
อืมค่ะ ค่ะ รายการอะไรอะคะ
เฉพาะของสวทสุราษฎร์ธานีนะครับรายการอปมสัมพันธ์
ค่ะ
ก่อนที่ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะพูดถึงวิทยุนะว่าถ้าเกิดภัยพิบัติเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีวิทยุไว้ประจำบ้านเพื่อจะรับความข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐครับน้องยอม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นประเด็นดราม่าบางคนไม่เข้าใจว่าโอ้นายกลาทำไมแต่จริงเลยโบกเลยจากประสบการณ์นะครับคนสุราษฎร์ธานีนะเอาสุราษฎร์นะ
อื ม อืม
ยังติดตามรับฟังรายการวิทยุนี่ยังอยู่มากเลยนะครับ
ค่ะ
รายการอปมเนี่ยเราเปิดแจกให้กับผู้ที่ได้รับ เขาเรียกอะไรนะ ผู้ด้อยโอกาสนั้น
ค่ะ
นะครับได้รับวิทยุเนี่ยแล้วก็มีคนบอกไหมโอ้โหเดือนเป็น10 เครื่องเลยนะมีคนให้มีคนรับมีคนให้มีคนรับนะครับสำคัญมากๆนะครับเพราะวิทยุทรานซิสเตอร์เนี่ยฟังข้อมูลข่าวสารจากสถานีวิทยุของไทยนะไม่ว่าจะเป็นสวทอสมทได้แล้วแต่เขาจะมีช่วงข้าวอยู่แต่พี่บอกเรียกมีเรื่องมาแล้วว่าในยุคที่น้ำท่วมใหญ่ปี54ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยปรากฏว่าน้ำประปาก็ไม่ไหลวันนั้นไฟฟ้าก็ดับ
อืม นั่นแหละ ค่ะ ฟังได้ไหม อืม ค่ะ อืม
พี่น้องก็ไม่สามารถจะติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะครับ
ค่ะ
แต่สวทเรานะครับเครื่องส่งเนี่ยอยู่บนเขาท่าเพชรตัวธานีเนี่ยอยู่ที่คุณธานีเพราะน้ำไม่ท่วมแน่นอนเราสามารถจะส่งสัญญาณเนี่ยไปหาท่านผู้ฟังได้
อ่า ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ฟังเนี่ยก็ส่งกลับมานะว่าท่านเดือดร้อนอยู่ตรงนั้นตรงนี้
เออ เออ
ผ่านทางรายการวิทยุผ่านทางรายการโทรทัศน์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ในยามที่เกิดภัยพิบัตินะครับไฟฟ้าดับแต่วิทยุเหล่านี้เนี่ยเขาใช้แบตเตอรี่คือใช้ถ่าน
อืม ใช้ท่านเพียงเบาเกลี้ยงแล้วก็ไม่ใช้เฉพาะแค่สุราษฎร์ธานีหรือว่าประเทศไทยเราค่ะต้องบอกว่าวิทยุเนี่ยเป็นอุปกรณ์เอาตัวรอดตามหลักสากลค่ะตามต่างประเทศที่เขาเจอภัยพิบัติบ่อยๆประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ว่าจะเป็นอเมริกาก็ดีญี่ปุ่นก็ดีเวลาเขาเกิดน้ำท่วมแผ่นดินไหวพันเนี่ยค่ะเขาต้องมีวิทยุติดบ้านไว้นะคะนอกเหนือจากไฟฉายหรือว่าอื่นๆแล้วนะเพราะฉะนั้นจำเป็นเพียงเบาเกลี้ยง
ครับ เอาเรื่องนี้มียืนยันกันด้วยนะ
อ่า
มียืนยันมาจากทางด้านของ นัก
รายการ
รายการด้วยนะครับให้เล่นนึกไหม
เออเดี๋ยวเราให้แลคลิปในรายการแช่นะคะไปลองแลคลิปนี้กันค่ะ มีไหม
นะครับ
ไม่มีไม่พรือ
เดี๋ยวเราอะไรด้วยนะครับเรื่องของวิทยุทรานซิสเตอร์นี่ก็ ยากแม่ยากดราม่านะครับยากบอกว่าคนที่ยังเป็นกลุ่มผู้ฟัง
อืม
คนที่ยังใช้ประโยชน์จากวิทยุเนี่ยยังมีอยู่อีกมากกันนะครับนะ
ค่ะแล้วก็มีคำพูดนึงเนี่ยน้องยิ่งอ้อมชอบมากเลยไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าระบบการสื่อสารทางวิทยุคือกระดูกสันหลังของงานบรรเทาสาธารณภัยพี่เบาเกลี้ยงนะคะบางที่ถ้าเรารับฟังวิทยุในช่วงที่เกิดภัยพิบัติเนี่ยค่ะเราจะได้รู้ว่าตอนนี้มวลน้ำหรือว่าภัยพิบัติมันอยู่ตรงไหนจุดไหนเราควรจะหลีกเลี่ยงพันธุ์พืชรวมไปถึงการช่วยเหลือของภาครัฐนี่แหละค่ะเขาจะมีการช่วยเหลือเข้าถึงชาวบ้านพันธุ์พืชเราจะได้เตรียมตัวแล้วก็รับมือกันได้ทันนะพี่เบาเกลี้ยง
อืม อืม ครับแต่หลายคนบอกเอ๊ะโลกมันทันสมัยอะไรน้องยอม
อืม ค่ะ
ทำไมแม่กสทชเนี่ยส่งข้อมูลข่าวสารเนี่ยไปในมือถือของแต่ละคนเลยในเมื่อทุกคนมีมือถือนะครับ
อ่า นั่นแหละ
ต้องบอกมือถือเนี่ยถ้าไฟฟ้าดับจริงๆนะไม่มีสัญญาณยิ่งเนี่ยทันใช้กันได้กี่วันล่ะไม่เกิน2 วัน
ใช
นะครับอันนั้นนึ่งแล้ว
่ อืม
อันดับสองแล้วเรื่องของระบบพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
นักจัดรายการแต่ละสถานีแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจะรู้สภาพพื้นที่เขาจะมีกลุ่มฐานผู้ฟังอยู่แล้วเขาจะรู้ว่าสภาพปัญหาตรงไหนเขาจะสามารถจะแจ้งได้ละเอียดลงในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างของกรมประชาสัมพันธ์เราจะเห็นว่ามีสถานีวิทยุเนี่ยย้อยเยอะแยะเลยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
สุราษฎร์มีสมุยมีเห็นไหม
อืม
ใช่ไหมถุงส่งมีอำเภอย่อยๆเราก็มีครับน้องยอมเพื่อจะครอบคลุมทุกพื้นที่นั่นเองครับ
ใช่ นั่นแหละค่ะถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะอย่าดูถูกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่เชยแต่มันสามารถใช้ได้ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติเมื่อพี่เบาเกลียงว่าไฟทุกตัดวิทยุแบตมอดหรือต่อว่า
อืม อืม
โทรศัพท์แบตมอดหรือบางทีโทรศัพท์แบตไม่แมแต่ว่าด้วยปัญหาเรื่องไฟฟ้าปัญหา
ครับ อืม
4G 5G ที่มันไม่สามารถจะใช้งานได้ก็ต้องเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์นี่แหละค่ะที่เขาจะใช้คลื่นความถี่ในการส่งไปได้ไกลค่ะทะลุแม่น้ำได้
ครับ ครับ อืม ครับครั้งหนึ่งต อนเกิดสึนามินะพี่บักเกรียงไปประจำอยู่ที่สวทตะกัวป่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นคลื่นหลักเลยที่รับบริการพี่น้องประชาชนนะข้อมูลข่าวสารนะเป็นอย่างดีเลยครับ
นั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะก็ต้องมีติดบ้านไว้ตอนนี้นะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คาดไม่ได้เหมือนกันนะคะวิทยุทรานซิสเตอร์นั่นเองค่ะ
อืม